พามาดูรถสุดหล่ออีกคันหนึ่งคันนี้บอกได้เลยว่ากระแสมาแรงมากนะ Yamaha X-Max 300 New คันนี้เนี่ยคือเราก็เจอมาหลายคันแล้วนะไอ้คันที่ว่าเป็น 300 New เนี่ยแต่คันนี้ บอกได้เลยว่า มันดุกว่าทุกคันจริงๆนะอ่ะพามาดูรถกันครับ นี่ฮะตัว New นะฮะ New โฉมใหม่เลยกระแสมาแรงมากๆเลยถึงแม้ X-Max จะ อย่างที่บอกว่าเราอาจจะเป็นรองของ Forza ในเรื่องของการตลาดแต่เรื่องของความหล่อผมบอกได้เลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนโช้คหน้าโหลดไปประมาณ กี่นิ้วนะคันนี้ ประมาณ2นิ้วกว่านะประมาณ2นิ้วกว่านะครับก็เป็นตัวใหม่แล้วก็มาดูที่โช้คหลังครับ YSS G Series ตรงรุ่นนะขนาด335ของ Yamaha X-Max เลยตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าหาค่อนข้างยากมากสีดำทองตัวสตัดสีทองตัวนี้นะฮะ นี่ตรงรุ่นนะฮะใส่แล้วแบบ หล่อลงตัวมากสังเกตตัวนี้ฮะสปริงดำโลโก้ทองเลเซอร์แล้วมาเจอกับโลโก้ทองของ X-Max ตัวเนี้ยลงตัวมากๆแล้วแม็กทองด้วย ตรงรุ่นมากๆสวยคอนเซปต์มากๆเลยแล้วก็นี่นะโช้คหน้าแล้วก็มีชิวหน้าแต่งด้วยนะ เนี้ยตัว G3 นะน็อตเลดอะไรประมาณนี้แต่คันนี้คือเน้นเดินทางเน้นขี่ใช้งานนะเดี๋ยวผมจะลอง นั่งแล้วก็ลอง ยุบรถให้ดูแล้วกันว่าประมาณไหน ประมาณนี้นะอันนี้ผมสูงประมาณ175นะครับนี่อุ้มเท้าพอดีเลยไม่ต้องเขย่งไม่ต้องบัลเล่นะระดับข้างหน้าก็โอเคสบายนะครับผมขยับเป็นหลังสุดนี่ก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้อันนี้ผมจะโยกรถให้ดูแล้วกันนะฮะ นี่ นุ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะ แล้วก็ดูโช้คหลังนะครับ นี่มาดูโช้คหลัง โช้คหลังนี่ประมาณนี้ นี่นะจะซับให้ดู นี่นะ รู้เรื่องนะครับนี่คันนี้ก็จบไปที่ประมาณน่าจะประมาณ 5,000 กว่าบาทเซ็ตโช้คหน้าโช้คหลังชิวอะไรประมาณนี้นะก็ฝาก Yamaha X-Max 300 New ไว้ด้วยแล้วกันส่วนใครที่อยู่ที่ไหนจะเอารถมาให้เราเซ็ตโช้คหน้าโช้คหลังจัดทรงอะไรยังไงก็เชิญมาได้แล้วกัน FY อะไรแต่งช่างแฟลตยะลายินดีต้อนรับเสมอนะครับคันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจากปัตตานีมากๆเลยเป็นลูกค้า VIP ที่ทำกับเรากันมาตลอดขอบคุณมากๆนะครับแล้วติดตามคันใหม่คันหน้าต่อแล้วกันผมช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ